สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายวันนี้จะพามาชมกล้วยนะคะดู อันโน้นก็คือกินได้แล้วนะคะ ส่วนอันนี้เริ่มจะ เป็นลูกอ่อนๆแล้วก็มีหัวปลีด้วยนะคะ กล้วยน้ำว้านะคะกล้วยน้ำว้ามีประโยชน์มากมายนะคะ แต่ว่า คือมันอยู่ในสวนนี่สวนคือเป็นสวนร้างนะคะคุณผู้ชม คือมันออกไปเอาไม่ได้มันไม่สามารถออกไปเอาได้เลยนะคะ เราก็ได้แค่มองนะคะเนี่ยคือออกลูกตลอดเลยนะคะเนี่ยต้นอีกต้นนึงแถวนู้น เห็นไหมคะ คือมีลูกตลอดเนี่ยดูสวนข้างนอกก็จะเป็นต้น อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด ผักสวนครัวนี่ก็ ผักกระถินนะคะกระถินอ่อนก็มีแต่ที่สำคัญคือออกไปเอาไม่ได้นะคะ มันสูงมากแล้วก็ติดกำแพงนะคะ มันเป็นกำแพงนะ <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูว่าเราอยู่ ส่วนไหนของกำแพงนะคะดูมันเป็นร่องน้ำด้วยนะนี่ไงเห็นปะ เป็นร่องน้ำร่องน้ำ ส่วนกล้วยนี่จะยาวเป็นแนวไปถึงนู่นเลยนะคะ ไปถึงนู่นเลยคือสวนกล้วยทั้งนั้นเลย เห็นหรือเปล่าคะ เนี่ย ดูเราอยากให้ดูว่า ลูกเครือนั่นนะกินได้แล้วลูกมันจะออกสีเทาๆแล้วนะคะ นะ มันกินได้แล้วแต่ไม่มีคนมาตัดเลยอะ ไม่มีคนมาตัด ส่วนอันนี้ก็ดูใกล้ๆนะแต่ไม่ใกล้นะคะไกลนะคะ <laughs> ไกลมากนะคะ ดู ออกลูกดีดี มันเป็นสวนร้างคือเจ้าของเขา ตายไปแล้วนะคะมันก็ไม่มีใครดูต่อจริงๆแล้วแถวนี้เขาจะเป็นสวนนะ จะเป็นสวนเขาปลูกชะอมปลูกผักทุกอย่างขายในนี้นะคะ ปลูกกล้วยปลูกพืชผักทุกอย่างคือเจ้าของเขาป่วยแล้วเขาก็เสียไปแล้วทีนี้ ก็เลยไม่มีใครทำต่อมันก็เลยรกแบบนี้เลย ก็มีรกแบบว่า จริงๆเขาจะทำเป็นร่องเป็นร่องนะ เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูมุมโน้นนะคะ เดี๋ยวพาไปดูมุมโน้นข้างโน้นกัน มีเสียดายมากเลยอะมันกินได้แล้วกล้วยอันนี้มีประโยชน์มากมายนะหวีหนึ่งก็ ไปซื้อในตลาดก็ตกหลาย 10-30 บาทอยู่นะคะหวีหนึ่งนะลูกสมบูรณ์สมบูรณ์ นี่จ้าเราก็มาข้างนี้แล้วนะคะดูนั่นนะเห็นไหมเครือนั่นเห็น เนี่ยดูสิ มันก็จะเป็นแนวแบบนี้นะคะเห็นไหมมันก็จะมีร่องน้ำด้วยเห็นไหม แล้วก็มีชะอมเห็นไหมชะอมอ่ะเต็มเลยเป็นร่องเป็นร่องนั่นนะคือชะอมนะคะ เนี่ย ข่าก็เต็มเลย นี่คือกอข่าแถวริมกำแพงเห็นกำแพงไหมคะ นี่คือกำแพงที่เขาก็ปิดแบบนี้นะคะ ก็คือไม่สามารถลงไปได้นะคะ นอกจากคนในแถวนู้นแล้วเขาก็ออกมาเอากันไปกินนะ เนี่ย ข่าเขือเต็มเลย เนี่ยชะอมเห็นไหมนั่นน่ะคือชะอม นั่นน่ะชะอมกำลังแตกยอดเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมค่ะ ออกดอกเต็มเลย เนี่ยค่ะ กอเต็มเลยเนี่ย ข้างนู้นก็มี นั่นน่ะ ข้างนู้นก็มีเต็มเลย ค่ะ แตกกอเนี่ยนะ ชะออกชะอมเต็มเลย ยอดแตกเต็มเลย ก็ไม่สามารถไปเอามากินได้เนอะกล้วย โอ้ย เห็นแล้วก็สะออนนะคะ พี่ๆจ๋า โอเคค่ะ คลิปนี้ก็พามาชมสวนหลังบ้านนะคะ แต่ไม่ใช่ของเรานะ <laughs> ของคนอื่นเขานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็ ธรรมชาตินะคะ พาชมนะคะ ก็สวยงามแบบนี้นะคะ เนี่ยคือกำแพง ที่เรายืนอยู่ นี่ <laughs> เรายืนอยู่นะคะ ว่ามันสูงมาก เนี่ย เห็นไหมคะ คือเราก็ลอดออกไปแค่นี้ <laughs> เอามือออกไป ให้ชมนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีจ้า